อันนี้คนเขาทำคนเขาทำ อย่าไปทำ คนเขาทำคนเขาทำ โอ้หอยมันไปอาศัยอยู่เหรอ มันแมงกะพรุนนะนี่
ใช่ค่ะ
แสดงว่าขวดนี่อยู่นานมาก อยู่นานมาก
ครูจ๋าหนูจะเปิดหอย
ตอนนี้แมงกะพรุนเสียชีวิตแล้ว
ยังไม่เสีย
เสีย
เสียเหรอ
เสียเสีย
เสียแล้วเหรอ
ใช่ถ้าตัวมันยังไม่เสียชีวิตมัน จะ มีสีขาวแต่มันมีพิษนะจะไปจับมันนะ อย่าไปจับมันนะ ไปนู่นเลย โอ้ กระเป๋าหลุยส์วิตตองมันน่าจะตกจากเครื่องบินลงมา โอ้มีอะไรบ้างในนั้นน่ะ
หนักมากเลยอ่ะ
โอ้ไม่ใช่มี แบงก์ดอลลาร์
ไม่มีของไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีหรอก
ไปไม่เป็นไร
ไม่เอา
โอ้ขยะเยอะมากเลย
จ่ายช่วยหนู
โอ้ วันนี้น้ำลดครับวันนี้น้ำลดแรม ไม่ใช่แรม ขึ้น9 ค่ำเดือน 5วันนี้ข้าง แรมวันนี้ข้างขึ้น น้ำลดลงเยอะเลย โอ้คนเยอะมากคนเยอะมากวันนี้ คนเยอะมาก ขณะนี้เวลา 17:30 กว่านาทีแล้ว ทำอะไรกันสองสาวเนี่ย
เล่น เล่น
ชอบไหมเนี่ยชอบไหม
มีนกที่
ชอบไหมออกัสชอบไหม
ไม่รู้ ที่รู้คืออยากขึ้นภูเขา อยากขึ้นภูเขา
อืม
อยากขึ้นภูเขา
ไหนเอาสีผิวมาแลกมาแสดงดิ น้องมะปรางกับน้องออกัสจากผิวขาวๆเป็นไงบ้างตอนนี้ โอ้โห โชว์กล้ามโชว์กล้าม ใครกล้ามใหญ่กว่ากัน โอ้โห กล้ามหรือไขมันนะ กล้ามเหรอ โอ้โหน้องมะปรางกล้ามใหญ่มากไหนออกัสออกัสดูสิ ออกัส โชว์กล้ามหน่อย โชว์กล้ามหน่อย แข็งแรงกันไหม
แมงกะพรุนแมงกะพรุน ฮัลโหล my friend
แมงกะพรุนมันตายแล้ว มันสวรรคตแล้ว นี่ดูขวดเลยขวดแสดงว่าอยู่ที่ ทะเลมา เยอะมากเลยนี่อยู่นานมากเลยเนี่ย ดูหอย เกาะอยู่
อย่า ไม่ทำตรงไหนเลยเธอ
ไม่รู้นี่ไม้อย่างดีเลยนะเนี่ย เข้าไว้หนุนอะไรนี่ไว้หนุนล้อรถหรือเปล่านี่ สามเหลี่ยม เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ไม่เอาไม่เอากระสอบปุ๋ยด้วย โอ้ ขยะขยะอันนี้มะพร้าวก็มาจากไหนไม่รู้ มันพัดมาจากฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งทาง
พัทยา
ไม่ใช่เพชรบุรีฝั่งทางโน้น ทางชะอำทางหัวหิน ใช่น้ำขึ้นแล้วเนี่ยตรงนี้เห็นไหมจะท่วมแล้วนะ จะท่วมทรายตรงที่เรายืนแล้วเนี่ย
อ่ะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้คือเริ่มแรงแล้วดูสิเต็มเลย
ใช่ใช่ใช่ดูสิ คลื่นเริ่มมาเยอะแล้วเนี่ยดูดิ
มาทำให้ดูนะ